สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง RePower Thailand กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเจ้าล้อ BC Forged นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีที่บอกได้เลยนะครับว่าจะไม่เหมือนคนอื่นเลยนะครับ ก็เลยถือโอกาสนะครับมาถ่ายทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ อันนี้จะเป็น BC Forged ขอบ 18 นะครับ ใส่เป็นเจ้า Toyota GR YARIS นะครับ ก็เดี๋ยวเรามา Unbox ให้ดูกันนะครับว่าสีพิเศษอันนี้จะเป็นสีอะไรครับผม โอเคครับ เราก็แกะ Unbox เจ้า BC Forged ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นลาย RZ10 นะครับ RZ10 นั่นเองนะครับ สเปคคันนี้นะครับ จะเป็นของ Toyota GR YARIS นะครับ ขนาด 18 กว้าง 9.5 นะครับ Offset 40 เดี๋ยวเราหมุนมาให้ดูสีที่บอกว่าสวยมากๆเลยนะครับ ก็จะเป็นสีนี้ครับ สี Rose Gold นะครับ ก็เรากดหยุดให้ดูด้วยนะครับ เพื่อจะได้เห็นภาพนะครับว่าเจ้าล้อ BC Forged ตัว RZ10 คันนี้อันนี้นะครับ ก็สี Rose Gold นะครับ ก็คือจะเป็นสีลักษณะที่เหมือนแชมเปญนะครับ หรือว่าสีตัว ไวน์ Rose Gold นั่นเองนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากสั่งตัดล้อนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการสั่งตัดล้อเนี่ยนอกเหนือจากที่เราจะสามารถเลือกขนาดนะครับให้เหมาะสมกับรถเรา เลือกหน้ากว้างให้เหมาะสมกับรถเรานะครับ เลือก offset นะครับที่เป็น offset ที่พอดีกับตัวรถเรานะครับ ไม่ต้องรองอะแดปเตอร์หรือ spacer นะครับ สั่งรู PCD นะครับหรือว่ารูน็อตให้ตรงตามรถเรานะครับ สั่งรู center bore นะครับให้ตรงกับรถเรานะครับ เหมือนคลิปก่อนหน้านี้อีกหนึ่งคลิปนะครับที่เป็น VOLVO S60 นะครับที่ติดตั้งล้อ BC Forged เหมือนกัน เนื่องจาก Volvo นะครับเป็นล้อขนาด 5 รู 108 นะครับ ก็อาจจะหาล้อยากกว่าเพื่อนๆที่เป็น BMW Mercedes-Benz นะครับ หรือว่ารถญี่ปุ่น Toyota Alphard Vellfire อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่ PCD จะค่อนข้างแพร่หลายกว่า แต่ว่าอย่างคันนี้นะครับ ลูกค้าอยากได้ล้อที่มีขนาดหน้ากว้าง 9.5 นะครับ ซึ่งจะสามารถใส่ยางได้ถึง 26535 R18 เลยนะครับสำหรับเจ้า Toyota GR YARIS นะครับ ก็นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ก็คือจะเป็นแนวสีนะครับที่เราสามารถเลือกได้นะครับ ซึ่งสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาที่ RePower Thailand ของพวกเราได้เลยครับ เรามีชาร์ตสีนะครับ มีสเปคแนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นรถยี่ห้อไหนก็ตามนะครับ ทุกๆยี่ห้อเลยนะครับ อย่างเช่น Audi TT นะครับ Audi R8 นะครับ BMW Series 3 G20 Series 5 G30 นะครับ Mercedes-Benz C-Class W204 W205 หรือตัวใหม่อย่าง W206 นะครับหรือว่าจะเป็น Toyota Camry นะครับ Toyota Alphard Vellfire หรือรถประเภทยี่ห้ออื่นๆนะครับที่ผมไม่ได้กล่าวถึงไปก็สามารถติดต่อพวกเราได้ครับ RePower Thailand ทีมงานทุกคนนะครับพร้อมดูแลและแนะนำสเปคที่เหมาะสมให้เพื่อนๆอย่างแน่นอนครับโอเคเดี๋ยว EP หน้านะครับเราจะไปให้ดูกันนะครับว่าเจ้า BC Forged RZ10 อันนี้นะครับติดตั้งบนเจ้า Toyota GR Yaris เนี่ยจะออกมาสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวติดตามกันใน EP หน้าได้เลยครับผม